สวัสดีครับ ผมชื่ออาอาจารย์วีรพลเจริญราชนะครับ ปัจจุบัน เป็นศิษยาภิบาลอยู่ที่สารธรรม Nakornratchasima นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแบ่งปันนะครับพระวจนะของพระเจ้าในหัวข้อที่บอกว่าแสวงหาพระเจ้านะครับ ซึ่ง พระธรรมที่ผมจะแบ่งปันก็คืออยู่ในพระธรรมอิสยาห์นะครับ บทที่ ห้าสิบห้าข้อหกที่บอกว่าจงแสวงหาพระเจ้าเมื่อจะพบพระองค์ได้ จงทูลพระองค์ขณะพระองค์ทรงอยู่ใกล้นะครับ อันนี้ก็คือการที่ ที่เราจะแสวงหาพระเจ้านะครับ การแสวงหาพระเจ้าไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะว่า คนที่จะพบกับพระเจ้าได้นั้นก็คือ คนที่ต้องมีใจนะครับที่จะแสวงหาพระเจ้าจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่า คิดแค่อยากรู้จักพระเจ้าเฉยๆแต่ก็คือไม่ได้ทำอะไรนะครับ ไม่ได้แสวงหาไม่ได้ ใฝ่หาที่จะอยากรู้จักพระเจ้าองค์นี้ว่าพระองค์มีพระลักษณะหรือว่ามี บุคลิกอย่างไรนะครับฉะนั้นนะครับเราที่เป็นคริสเตียนนะครับที่เป็นผู้เชื่อเนี่ยนะครับ ก็ สิ่งสำคัญนะครับ เราต้องเข้าใจว่า พระเจ้าสร้างเรามานะครับ เพื่อพระประสงค์อะไรนะครับ ถ้าเราไม่เข้าใจในการที่ ในการที่พระเจ้าทรงสร้างเราขึ้นมาเนี่ยนะครับ ไม่เข้าใจ พระประสงค์ของพระเจ้าว่าพระเจ้าสร้างเรามาทำไมเนี่ยก็จะทำให้เราที่จะดำเนินชีวิตในการติดตามพระเจ้าเนี้ยยากนะครับ เพราะว่าอะไรก็เราไม่รู้ว่าพระเจ้าสร้างเรามาทำไม จริงๆแล้วนะครับ พระเจ้าสร้างเรามาก็โดยจุดประสงค์ก็คือให้เราที่จะรู้จักกับพระองค์นะครับดังนั้นนะครับสิ่งสำคัญนะครับ การที่เราจะรู้จักกับพระเจ้าได้เนี่ยนะครับ ก็โดยการที่เราต้องแสวงหาพระเจ้านั่นเองนะครับ ในพระธรรมข้อนี้ก็ได้บอกให้เราจงแสวงหาพระเจ้านะครับ เพื่อจะพบกับพระองค์ได้นะครับดังนั้นนะครับ พระเจ้า องค์นี้นะนะครับ ที่ผมบอกว่าเราต้องแสวงแสวงหาเนี่ยนะครับ อยู่ที่ไหนนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ก็ สิ่งที่คริสเตียนขาดไม่ได้ในการดำเนินชีวิตก็คือพระคำของพระเจ้า นั่นก็คือพระคัมภีร์นั่นเองนะครับ เราจะพบกับพระเจ้าได้นะครับ ก็โดยการอ่านแล้วก็ศึกษาอยู่ในพระคัมภีร์นะครับ ให้ พระเจ้าจะทรงเปิดเผยนะครับให้เรารู้จักกับพระองค์นะครับโดยผ่านทางพระคำของพระองค์ที่อยู่ในพระคัมภีร์ทำไมผมถึงพูดเช่นนั้นนะครับเพราะว่าในพระธรรมยอห์นบทที่หนึ่งข้อหนึ่งก็บอกไว้แล้วว่า ในปฐมกาล พระวาทะทรงดำรงอยู่ และพระวาทะทรงสถิตอยู่กับพระเจ้า และพระวาทะทรงเป็นพระเจ้าฉะนั้นนะครับพระคำที่อยู่ในพระคัมภีร์ก็คือเป็นพระเจ้านะครับดังนั้นก็อยากให้เรานะครับที่เป็นคริสเตียนที่จะ แสวงหาพระเจ้าองค์นี้นะครับด้วยใจด้วยสิ่งที่ เหมือนกับว่ามันขาดไม่ได้นะครับ ก็มีอะไรบ้างนะครับที่เหมือนกับว่าเราขาดไม่ได้อย่างอาหารนะครับที่เราต้องกินทุกวันนะครับ ก็พระเยซูก็ได้ตรัสไว้นะครับใน มัทธิวบทที่สี่ข้อสี่นะครับว่ามนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหาไม่ได้แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้านั่นพระเยซูต้องการแสดงให้เราเห็นว่านะครับการสิ่งสำคัญมากที่สุดในชีวิตของเรานะครับไม่ใช่แค่เพียงอาหารเสื้อผ้าหรือว่าเครื่องนุ่มห่มนะครับแต่เป็นพระคำของพระองค์ที่ออกมาจาก การตรัสของพระเจ้านะครับที่เหล่าสาวกหรือว่า ผู้รับใช้ของพระองค์ได้บันทึกไว้นะครับฉะนั้นนะครับชีวิต การติดตามพระเจ้านะครับหรือว่าคริสเตียนทั้งเราทั้งหลายแหละนะครับว่าจะเป็นผู้รับใช้เป็นสมาชิกเป็นศิษยาภิบาลนะครับสิ่งสำคัญที่จะขาดไม่ได้ ก็คือการแสวงหานะครับพระเจ้าที่จะรู้จักกับพระองค์ในการรับใช้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ยากนะครับว่าเราจะรับใช้พระเจ้าอย่างไรให้เกิดผลนะครับแต่ถ้าเราเพียงแค่อยากรับใช้พระเจ้าให้เกิดผลเพียงอย่างเดียวนะแต่เราไม่เคยแสวงหาพระเจ้าไม่เคยเข้าหาพระองค์เลยไม่มีความสัมพันธ์สนิทกับพระองค์เลยนะครับอ่านพระคัมภีร์ก็เพียงแค่ ในเวลาแค่เตรียมเทศหรือไม่ก็เตรียมสอนนะครับหรือไม่ก็อ่านพระคัมภีร์แค่เพียงแค่จะทำสถิติสถิตินะครับให้ได้ว่าเออวันปีนี้ อ่านไปได้กี่รอบแล้วนะครับแต่ไม่ไม่ได้ทำความเข้าใจไม่ได้มีความสัมพันธ์สนิทกับพระเจ้าเลยหรือบางคนอ่านพระคัมภีร์เพียงแค่ ท่องจำนะครับว่าอาจจะอาจจะไปอวดคนอื่นว่าเออท่องจำพระคัมภีร์ได้กี่ข้อแล้วนะครับ ก็อาจจะเป็นเช่นนั้นนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีและถูกต้องและสมควรนะครับแต่ ไม่ใช่สิ่งที่ดีทั้งหมดนะครับยังไม่ดีนะครับสิ่งที่ดีนะครับเราต้อง มีวัตถุประสงค์หรือว่ามีเป้าหมายในการที่จะศึกษาพระคัมภีร์นะครับเป้าหมายเรานะครับไม่ใช่แค่อ่านพระคัมภีร์เพียงแค่จุดประสงค์หรือว่าวัตถุประสงค์เพียงเท่านี้นะครับให้เราที่จะต้องการที่จะมีความสัมพันธ์สนิทกับพระเจ้าจริงๆอ่านเพื่อ จะเข้าใจ น้ำพระทัยของพระเจ้าว่าพระองค์ตรัสอะไรกับเราพระองค์ต้องการที่จะให้เราเดินไปในทางไหน พระองค์ต้องการที่จะชี้อะไรให้เราเห็นเมื่อเรามีปัญหา เราอ่านพระคัมภีร์แล้วเราได้รับการแก้ไขปัญหาหรือไม่นะครับการเข้าหาพระคัมภีร์หรือว่าพระคำของพระเจ้านี้นะครับจะช่วยนะครับให้เรามีสัมพันธ์สนิทกับพระเจ้าดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็จะทำให้เรารู้ทิศทางในการที่จะเดินไปหรือว่าติดตามพระเจ้าแต่ถ้าเราอ่านพระคัมภีร์เพียงแค่เหมือนที่ผมกล่าวไปเมื่อข้างต้นนี้นะครับว่าแค่เพียงอยาก เตรียมเทศเตรียมสอนแค่นั้นนะครับก็คือพอผ่านไปเราก็ไม่ได้คิดถึงพระคัมภีร์ตอนนั้นอีกเลยเราอาจจะลืมนะครับเพียงแค่นั้นการที่เราอ่านพระคัมภีร์หรือว่า จะพบกับพระเจ้านั้นมันก็สูญเปล่านะครับแต่คนที่จะพบกับพระเจ้านะครับก็คือคนที่แสวงหาด้วยใจนะครับอ่านแล้วก็ใคร่ครวญนะครับแล้วจะเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะครับบางคนนะครับเห็นแค่ อาการอัศจรรย์แค่อยู่ในพระคัมภีร์เท่านั้นแต่ในชีวิตจริงยังไม่เคยเกิดขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์หรือว่าสนิทกับพระเจ้าจริงๆนะครับคือเห็นการอัศจรรย์ได้ยินแต่คนอื่นเล่านะครับแต่ประสบการณ์กับตัวเองยังไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะครับก็ทำให้รู้จัก เพียงแค่ผิวเผินหรือว่ารู้เรื่องพระเจ้าแค่นั้นเองนะครับแต่ยังไม่รู้จักพระเจ้าเพราะนั้นนะครับสิ่งนี้ก็คืออยากหนุนใจนะครับให้เราแสวงหายิ่งยิ่งขึ้นไปอีกในการที่จะรู้จักกับพระเจ้าองค์นี้นะครับฉะนั้นนะครับการแสวงหาพระเจ้าเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของคริสเตียนนะครับแสวงหาที่เพื่อที่จะอยากรู้จักพระองค์เหมือนอย่างอาจารย์เปาโลนะครับอาจารย์เปาโลก็รู้จักกับพระเยซูนะครับแต่อาจารย์เปาโลก็ยังมุ่งมั่นนะครับ ที่จะแสวงหารู้จักกับพระเยซูองค์นี้มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าไม่มีใครรู้จักพระเจ้าไปได้ทั้งหมดนะครับแต่คนที่แสวงหาจะได้พบจะได้เห็นจะได้สัมพันธ์หรือว่ามีสัมผัสกับพระเจ้าจริงๆได้เห็นถึงการอัศจรรย์ได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ได้เห็นถึงการช่วยกู้มาในชีวิตนะครับฉะนั้นนะครับการแสวงหาพระเจ้าก็ให้เรานะครับที่เป็นคริสเตียนที่บอกว่าเป็นลูกของพระเจ้าเนี่ยก็ให้เราที่จะหมั่นที่จะอ่านพระคำของพระเจ้าอยู่เสมอนะครับแสวงหาพระเจ้าอยู่เสมอผ่านทางการรับใช้ผ่านทางการดำเนินชีวิตนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นใครไม่ว่าจะเป็นสมาชิกหรือว่าเป็นผู้ปกครองหรือว่าเป็นศิษยาภิบาลเป็นผู้นำต่างๆนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับก็ไม่สามารถที่จะ ขาดไปจากชีวิตของเราได้เพราะว่า พระเจ้าก็คือเป็นหนึ่งในชีวิตของเราและพระคำของพระองค์ก็คือพระองค์ต้องการที่จะให้เราเนี่ยนะครับ อ่านแล้วก็ แสวงหาพระองค์นะครับพระองค์ต้องการเปิดเผยที่ พระองค์ต้องการเปิดเผยพระองค์เองให้เราได้รู้นะครับ แต่ขึ้นอยู่กับตัวเราเองว่าเรามีใจที่จะแสวงหาพระองค์หรือไม่พระองค์ต้องการมีความสัมพันธ์กับเราในทุกๆวันอยากพูดอยากคุยกับเรานะครับแต่บางทีนะครับเรา ก็ไม่ได้ให้เวลากับพระองค์ เราใช้เวลาส่วนมากบางทีอยู่กับ โทรศัพท์อยู่กับความบันเทิงไม่ว่าจะเป็นทีวีหรือไม่ก็ ภาพยนตร์ต่างๆนะครับเราใช้เวลาส่วนมากไปกับสิ่งเหล่านั้นแต่เราไม่ได้ใช้เวลาในการ เข้าหาพระเจ้าหรือว่าอ่านพระคำของพระเจ้าเลยนะครับดังนั้นนะครับให้สำหรับวันนี้นะครับก็คือให้เราเปลี่ยนใหม่นะครับให้เรา เปลี่ยนท่าทีของเราใหม่นะครับจากคนที่เคยนะครับตื่นเช้าขึ้นมานะครับคว้าโทรศัพท์หรือว่าเปิดทีวีนะครับดูข่าวก่อนก็ให้เราเปลี่ยนใหม่นะครับก็คือ เข้าหาพระเจ้านะครับอ่านพระคัมภีร์หรือไม่ก็เฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้านะครับในทุกๆวันนะครับไม่เวลาไหนที่เราว่างก็ให้เราที่จะใช้เวลานั้นนะครับก็สำหรับผมก็ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับวันนี้ที่ได้มีโอกาสมาแบ่งปันนะครับ พระวจนะของพระเจ้าในให้เราที่จะมีใจแสวงหาพระเจ้านะครับก็ขอพระเจ้าที่จะเสริมกำลังแล้วก็ ช่วยเหลือเรานะครับให้เราที่จะมีกำลังให้เราที่จะมีใจ ในการที่จะแสวงหาพระเจ้าองค์นี้จริงๆผมก็ขอบคุณพระเจ้านะครับขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้อง ทุกท่านนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ